สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ Channel นะคะพี่น้องหน้ามืดหน้าเหลี่ยมมากครับพี่น้องมาพร้อมฝนพร้อมฟ้าเมื่อไงฟ้าเหลี่ยมมุมๆอยู่ว้ายใครเนี่ยจะบริษาบาทนี่ยังก็ผู้ใดไปเนาะ เพราะว่าอัน รักแฟนนะคะก็เลยบริษาบาทยังผู้ใดเนาะพี่เอเนาะ
เนี่ย โอ้ยสวัสดีค่ะ
บ้านเดี๋ยวเอาขึ้นในเสื้อแดงเพื่อนเนี่ยมื้อนี้
เฮ้ยใจตรงกัน
นี่ อันนี้เห็นเมนูอย่างนี้มื้อนี้
ล้างไก่พี่น้อง เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่สู่เด็กหน่อยกิน
ก๋วยเตี๋ยวไก่
ผมมันกินน้ำตาล เตี๋ยวไก่มะระนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มาระ
ต้องล้างไก่ตามนุชซี่ซื้อนะกับเลือด
เบิ่งไก่พี่น้อง พี่เอเชียนอันก๋วยเตี๋ยวไก่ไม่แอนมามาบ่ขึ้นหอนไม่แอนก็ขึ้นนั่นมากเลย
โทรหาเรา
ไม่โทรหาไม่แอนที่กันนะจ๊ะ
ว่าสิมามื้ออื่นพุ่นละ
บอสก็ไม่อยู่นะคะบอสไปงานอ่าท็อปไลน์นะคะไปถ่าย อ่าโปรเจกต์ท็อปไลน์สามสิบสามปีพี่น้องเพิ่นไปกับแม่ปอ
แฮร์รี่พอตเตอร์
เพิ่นไปกับแม่ปอนะคะพี่น้องไปอ่า เพิ่นนั่งเครื่องไปเนาะมือเพิ่นกับมาบ่พี่พรุ่งนี้
บ่ายสามกับเออหกโมงอยู่หอดบ้านนี่ดอก
อ๋อประมาณนี้นะคะ
ลงเครื่องไป
น้องนาน้องนาริตะพี่เอก็เลี้ยงอยู่บนบ้านกับบอสบิ๊กนะคะรับพี่น้องพี่เอก็เลยได้
รับแล้วค่ะ ไม่มีแนวกิน
เห็นได้กินบัดนี้ นะคะตอนนี้นูซี่กำลังสิลงไปออฟฟิศไปดูทีมงานเราซ้อมเต้นนะคะ
นอนซีรถหุ่นจะไปเต้นพี่น้อง เพิ่นขยันโพดอัน
<laughs> ลงอันนั้น ขยันลูกสมัยตะกี้
อันรูปสมัยเก่าเพิ่นเชิงเพิ่น
เป็นแรงบันดาลใจดึงดูด ในการสิลดน้ำหนักลดได้บ่บุ อีหลี น้ำหนักก็อยู่คงที่แปดสิบเจ็ดที่เรา
เอาดีตอนลงมาตะกี้เด้
แมนก็เลยว่าทางหาไอ้เพ่นนะอันพุทธสันเอ้ยว่าสิเปิดบินกาแฟได้ยังนี่ว่าสั่นว่าสิเปิดบินกาแฟของเรา
อะไร
กินแล้วก็สิรีวิวพี่น้องเบิ่งนะคะช่วงนั้นกันช่วงช่วงนั้นจะกินอยู่วันเบิดแล้ว
เอาที่หลายนมยี่ไอ้นมสิบกว่าเหยียบยี่สิบโล
แต่ว่าบ่ได้ขายต่อมื้อนั้น อืมพี่หนุ่มเนาะพี่หนุ่มเรามีแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนัก
ดีท็อก จ้านุ่มสีกับมีอยู่
เราพร้อมแล้วนูซี่ก็มีคือกันแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนัก <laughs> ที่ลดได้ส่ำใดพี่น้องที่เขาแซ่บคืออย่างนี้
สิบกว่าโล
อีหลี นูซี่เอาลงเอาลงจักสิบห้าโลก็พอ
บ้องกินข้าวแรง
ฮะ
บ้องกินข้าวแรงได้อยู่แต่เขาอุดบ่ได้
กินเขาแล้วแต่ว่าอัน
เขากินว่าเป็นเวลาไง
แมน คือสิลดได้ส่ำใดบู
เออเวลาเขาตื่นกับมันนั่นมันมันเรื่องกัน
มื้อนี้ว่าสิพาพี่น้องไปอ่าเบิ่งเด็กๆอยู่ข้างล่างนะคะพี่น้องไปเบิ่งการซ้อมเต้น
เราชมก๋วยเตี๋ยวไก่พี่น้อง
โอเคพี่เอไม่รบกวนพี่เอแล้วพี่เอให้น่ากินนะจ๊ะพี่น้องโอเคเดี๋ยวเราลงไปออฟฟิศกันก่อนนะจ๊ะ
อ่า
แต่แดแต่แดมาหาวินเนอร์ดีกว่า
สวัสดีครับพี่
อยากเจอหน้าวินเนอร์มากเลยเมื่อกี้เจอเอ
พี่ โอ้ย
เอาไลฟ์สดเหรอ
ผู้สาวเดินหางหางเครื่องแล้วนี่
สวัสดีค่ะ อืมแช่แกงพี่แล้วหนึ่งรถนี่
แกงสวัสดีครับ
เหมือนพี่ไหมไม่เหมือนเลยเนาะคนละคนเลย
ครับโอ้ยทำเป็นแต่ก่อนเห็นนั่นจีบเลย
<laughs>
ตัวตัว <laughs>
หัวก่อนน้องตอนนี้เวเอ่อเวทีคอนวอยเพิ่นกำลังตั้งนะคะเวทีนะคะวินเนอร์กินข้าวหรือยัง
เรียบร้อยแล้วพี่
เรียบร้อยแล้ว
กินต้มตีน
ต้มติม
อยู่ในครัวแม่ครับแซ่
ยุครัว เพราะว่าเมื่อกี้ไปครัวมาก็เห็นเอกแต่ว่าบ่ได้ทายบางหัน
ผมคิดกับนั่งเฝ้าดิ
นั่งเฝ้านี่
กวน
นี่คอนวอยเพิ่นกำลังลงเวทีพี่น้องฝากเลี้ยมเหลี่ยมดอกนุซี่เขาบ่ย่านบุ สวัสดีค่ะอาจารย์ได้หยังกินเนาะกินข้าวและบ่
ลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้อง
นี่เพิ่นอยู่พี่น้องเพิ่นขังของไว้แล้วเพราะว่าฝนตก
วันที่สี่สิบเจ็ดนะครับผม
รถสองคันนะเดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปในออฟฟิศนะคะ
นะครับจาก
ตอนนี้ฮอดออฟฟิศแล้วพี่น้องมาพอ
การให้ยังเนี่ย
มาพอกัน กระโปรง
การให้ยังเนี่ย
หลง ที่บ่ใส่บ่หลง ที่บ่ใส่นี่ติ ได้หนิก็บ่หลงอยู่
ให้เราเต้นอะไรให้เบิ่งในการในคลิปนะ
ใส่ท่าไหนก่อนต้องการสอนท่านี้ของลูซี่เอาเอาเป็นตัวอย่างทุกคนเป็นตัวอย่าง
เธอดู
หนึ่งสองสามเร็ว
จะเต้นได้ไหนครับ
เอาถ้าว่าถ้ามาทานนี่เพื่อแซ่บฉันพร้อม บ่ได้แล้ว เฮ็ดบ่ได้แล้วมัน
เอาเลยดูสิ
เฮ็ดท่าไหนจำท่าเต้นของเลย
ให้ให้เจ้าของเฮ็ด
อุ้ยมันบ่ได้
เจ้าของไทย
มันบ่ได้แล้ว
โอ้ปวดเหี่ยว
การการบ้างการการบ้าง
แค่นี้
อัดอัด
ได้อยู่
เดามัน
เดามาดิเดามาดิเดาท่าไหนเดาทั้งขากันบ่เดาสิแม่เดาทั้งขากันบ่
โอ้ ยหาเสียหาเฮ็ดไปทุกทีเลยแล้วมาหานี่กัน
นี่นี่
มันต้องมาว่าที่นี่ เมื่อวานคอย คอยจะเต้นแล้วอุ้ยยายจะก็เต้นได้อยู่สั่น ต้องการแบบตรงแต่ว่านูซี่เต้นได้สมัยได้กี่แบบ
เลิศนะคะ เอาจริงๆ
นี่แหละนะ
ทำนี้
เอาตะกี้อันไหน
จะซ่อมแล้วจะซ่อม ฉันจะซ่อม
โอ้สีส้มแล้วโอเคพี่น้อง อะไร ทำหน้าตาสดใสนะเราอ่ะ ไอ้ยังกับบิวตี้ทำอะไรก่อน
แล้วยิ้มเฮ็ดหยัง
ยิ้มซื่อๆเห็นหน้าแฟนก็เลยยิ้ม
มาแบนดอกไม่รับลมคม
อารมณ์ดี
ฉันแกล้งเธอแบบคักเลย
ได้ก็ได้ ว่ามันมีความผิดอยู่บ่ยายเล็ก
ไปเบิ่งพยาบาล
ช่วงนี้
ไปเบิ่งพยาบาลเมนเดอร์
ช่วงช่วงนี้แกงช่วงนี้ช่วงนี้แกงผัวดูปานหยังมือละสามโพด
อย่าได้เงินหมอไงซะ
แต่ย่านมันบ่มีดอกเงินนั่น มีแต่หนี้เอาอยู่บ่
บอเธอมีเงินอยู่ในบัญชีเธอน่ะ
มันบ่มีมันเป็นเงินพี่เบียร์ มันใส่บ่ได้
เงินในบัญชีไอ้นนท์กับเงินเงินฉันเบิดค่ะ
หนู เออเงินจานเนาะ
ใช่ค่ะว่า
เพราะว่าหยัง
เพราะฉันเป็นคนเป็นเงินฉันต้องฝากยายนุชเลยค่ะ
หนู เมื่อคืนเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นเธอแกล้งฉันเธอเธอก็ไปทำลายหลักฐานด้วยนะเมื่อคืนน่ะ ที่ เอา
อยากได้เงินหลายเอามากู้เนี่ย
ก็ได้
ดีน้ำเหล้า
เอา
ก็ได้ บอกบอกมันก็ได้เนาะเอิญเนาะ เนาะเอิญเนาะ มื่อนี้ซื้อได้กินมากบางหลายน้องจาน
ยิ้มล่ะ
เอาเจ้าห่อนซื้อๆเฮ็ดเจ้าห่อนไม่เฮ็ดกินเด้อ
จะหอยโอเคกสิพยายามจะกิน
มี มีเจ้าห่อน ฉันซื้อเจ้าหอนมาเฮ็ดรอบเด้อ
เลิศ
ไปกินน้ำแม่เด้อเงินไอการซื้อบ่
เออ ไปกินน้ำแมน
เงิน
บอยโนดเงินไอ
เออ
เงินฉันซื้อ
การ
เออ เงินจานโนซื้อ
คนมีเงินเนาะ
ผู้ใดเห็นหยังไว้ก็ไปหาเอาสินเด้อที่ทรงที่สูง
เง
อุ๊ย
อ พี่ชูอะไรหรอ
เฮ็ดน้ำเฮียบ่ เฮ็ดน้ำโคกเลย
อ๋อ
น้ำมันไหลออกจากขวดน้ำมันเปียกมันก็เลยบอกให้มันเสร็จ
เออว่าว่าแตะคอยซุ่มซ่ามเจะคองแห้งซุ่มซ่าม
อ๋อ
เออ
เฮ็ดน้ำเฮีย
อีหลี
เปลืองทิชชู่
กระยาแล้วสู้
เช็ดกระถิ่นไปทั่ว
เราใส่ทิชชู่ด้วยค่ะผู้ใส่ผักคีริวเซ็ตเลยค่ะ
ขวดใหญ่หนึ่ง
เอ้ย
ไปก่อน
เนี่ย
เอามากิริวเซ็ตเลยจ้ะ สำหรับคนต้องการนะ
โอ้ อื
ก็ทำน้ำหกไง
ม น้ำยังนี่
ก็เหมือนกันเลยพี่กา
น้ำโคก
โอ้น้ำโคก
อุ้ยแล้วมันเหนียวเด้หมดจอเด้
นี่พวกนี้แห้งเก่ง
ฉันก็เรียกกิน
นี่อันนี้แห้งเม็ดตะกอนมูมีอย่างนี้เขินตะกอนเขินเฮ้ไหนอย่างอันเยอะตะยอน
อุ้ยตะเกียบหักแล้วล่าสุด ยาสูนาอยู่นะ
ตะเกียบหาเขินละนึง
เคินอัน
เอามีแฟนหรอบ่มีแฟนหรอบ่
เว้ามา บ่มี
บอกน้องแน่คืนกับคืนกับพับหนา
อื ม เขินนั่นก็
ยายการเว้าอย่างบ่มีใจ
น้องคืนไปยังน้องคือพับหนาเอา
<laughs> โอ
ไห่หรือหัวยิ้มหรือเบ๋
้ เบิ่งบ่ออกเลย
มึงบ่ออก
บ่ปากบ่ตีน้ำพยาสีผมใหม่เพิ่นก็หน้าขาวหน้าใส
อืม
ใจใบสีเขียวคือสีเก่าอยู่
มันมันมันมนมันมนขึ้นอยู่เด้
ผมเราบ่กินเว้ยข้อยว่า
น่ะ
เห็นแล้วเราบ่ได้เราบ่ได้ลงสีสว่างบ่
สีผมน่ะ แม่นบ่ได้จัด
บ่ได้กัน
ย้อมผมแบบบ่ได้จัด
ไปยอมซื่อๆมันก็บ่กินแล้วเนาะ
กินอยู่
อย่าไปกัดถอมันสวยแล้ว
เดี๋ยวย้อมสาผมไปอีกมันก็ออกอีกเนาะกะเนาะ อีหลี เออของบิวตี้ก็เลิศ
ตาไปตาไปมันก็ออกออกออกไปเลย
ถ้ากัดผมมันจะมันจะเลยผมมันเสีย
อันนี้เด้
มันขั้นคอ
ขนาดบกัดยังเสียค่ะ
เอ้ยพี่น้อง
นี่ก็กัดได้
เพิ่งมาจากเรื่องนทากับมานี่
เขามีไฮโดรเจน
กัดแล้วก็ลงสี
ล่ะมา
บ่ได้กัดแต่ว่าหัน
มาแต่นั่นกวนให้เด็กมาถ่ายคลิปนั่นเด็กๆมาเบิ่งเด็กๆซ้อมเต้นซ้อมฟ้อนมื้อนี้เป็นไงมื้อนี้
ออกเป็นสีทองมาล่ะ
แปดแปดเพลงค่ะมือนี้
มัน
พี่น้องก็รอชมนะคะ อยู
มือนี้ซ้อมโซ่โซ่สามโซ่
่ อ่าในไลฟ์สดกลุ่มปิดเรารอบที่สี่สิบเจ็ดนะคะ
แล้วก็คอนเสิร์ต
พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อฝากกด subscribe น้ำแน่
ชูมึงก็บอกว่าเศร้าไข่อยู่
เอาหมอนไหมคะ
ก็ดีนะ
นอนเดือกบ่จ้าเมื่อคืนนี่ขอถาม
ก็เศร้าไข่อยู่
โบนอนเดือก็นอนครบเก้าชั่วโมงอยู่นำเวลาไปเก้าชั่วโมง
อืมนอนเจ้าชั่วโมง
นอนนอนเด็ก
รู้สึกว่าสกิดผัวผัวนอนแล้วรอบนึงแต่ว่าสกิดผัวอีกรอบนึง
สิบเอ็ดโมงเก้าชั่วโมงนี่หลีนอนตีสามตีสามตี
งง เอิญเอิญฉันนอนฉันนอนได้ประมาณสามสิบนาทีสกิดฉันอีกเอา
นิ้วนี้บ่เป็นอย่าง เก่งแต่นิ้ว
บ่แม่นไปแวะบ่แม่นไปแวะซื้ออีหยังบ่น้อยเซเว่นเมื่อืคืนน่ะเนาะ
อ ม บ่มีเวส
แม่ทุกอย่าง
อันบ่แม่นอันอันเป็นขวดอยู่หน้าเคาน์เตอร์บ่เนาะ
ระดับนี้ใส่สด
อืม
นิ้วสดสดเอาพอเรื่องยังกันนี่โอ้
เอาบ่บ่มีหยัง
ย
บ่ละว่าอย่างเด้อค่ะ
ไปซื้อตีนไก่อยู่เซเว่น
นี่
ต้มอัน
บ่
บอกเรื่องหยัง
ต้ม
แม่น
กันที่แปดบวกกันเด้อบ่เคย
อัน ลูกลูกอมอยู่หน้าเคาน์เตอร์น่ะแหมมันเย็นๆ
ลูกอมหนาเข้าเตอ
บ่เคยบ่เคยบ่เคยบ่เป็นเอิญ
สูตรเย็น
บ่เคยบ่เคย
ก็หูแท้นี่ก็ว่ามันไม่แฟนก็หูว่าสุสิ่งอย่าง
เอ้า มันเกี่ยวกับลูกอมลูกอมไป
อมสูตรเย็น
อืม
ซื้อลูกอม
สูตรเย็นเขาเขาไงมันต้องอมสูตรเย็นเขาไงนี่ มันเย็นอยู่แล้ว
เอา
ลิ้นฉันนี่ นี่ โอเคพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เด้อพี่น้อง โอเค บ๊ายบายนะคะ
ไว้บอกว่าอย่าลองให้เขาบอกหยอกกันลองให้